มา พูดถึงเรื่อง คนตื่นธรรม อีกต่อหนึ่ง คำว่าตื่นธรรมในที่นี้ ตามที่จริงนะ เขารู้ธรรมเห็นธรรม อาจารย์เบียร์นะเขารู้ธรรมเห็นธรรม ในทางพระพุทธศาสนา คนที่จะรู้ธรรมเห็นธรรมก็คือต้องนั่งสมาธิ ต้องนั่งสมาธิ ฝึก จิต ฝึกสติ มีศีลสมาธิ แล้วก็จะมีปัญญา พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้แล้วศีลสมาธิปัญญา อันนี้ทางพระ เรียกว่าศีลสมาธิปัญญา แต่ทางโยมเนี่ย ฆราวาส เขาจะว่า ทาน ศีลภาวนา คือต้องทำทานแล้วก็มีศีล แต่แล้วก็ ภาวนา ก็จะไปเกิดปัญญา ไม่เหมือนโยม ไม่เหมือนพระพูดผิด <laughs> ไม่เหมือนพระพระนี่ท่านจะต้องขึ้นศีล สมาธิปัญญา แต่ถ้าพระองค์ไหนไม่มีศีลศีลไม่บริสุทธิ์ นั่งสมาธิก็ไม่ได้ ปัญญาก็ไม่เกิด ไม่เกิดเลย เพราะฉะนั้น สิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้สอนไว้เนี่ย ไม่ผิดหรอก ไม่ผิด ท่านตรัสไว้สอนไว้ดีแล้ว ดีแล้ว เพียงแต่เรา มาศึกษา เมื่อศึกษาได้แล้ว ก็นำมาบอกมากล่าว ให้คนอื่นได้รู้ตาม มันก็ไม่น่าจะผิด ไม่ผิด โยม สอนธรรมสมัยพระพุทธเจ้ายังมีพระชนอยู่หรือว่าสมัยพุทธกาลเนี่ย ก็มีโยมผู้หนึ่ง เรียกว่าอุบาสกสอนธรรม แกก็สอนธรรม ไปจน ขนาด ใกล้จะตายก็ยังสอนอยู่ เรียกว่าสอนธรรมจนตาย สอนธรรมจนตาย อุบาสกสอนธรรมชื่อว่าอุบาสกสอนธรรม ได้ยินแต่ อาจารย์ สมภพ ท่านพูด ก็พยายามค้นหาอยู่แต่ก็ยังไม่เจอต้นมันตอมันจริงๆแต่มันมีถ้าไม่มีนี่อาจารย์สมภพจะไม่พูดเด็ดขาด อาจารย์สมภพท่านเป็นนัก อ่าน นักศึกษามาก ทั้งนักปฏิบัติ นะ ท่านทั้งปฏิบัติ นั่งสมาธิ ได้ ได้สมาธิ เหมือนกับหลวงพ่อสิ้นคิดอ่ะหลวงพ่อสิ้นคิดเนี่ยแหละท่านก็นั่งสมาธิได้ ถ้าไม่นั่งสมาธิไม่ได้นี่จะเอามาพูดไม่ได้หรอก มาพูดธรรมะไหลคล่องเป็น <laughs> ฉลวดเป็นไปไม่ได้ พระ หรือโยม หรือฆราวาส หรือใครก็ตาม ถ้าไม่นั่งสมาธิไม่ได้สมาธินี่จะไม่สามารถที่จะ พูดธรรมได้คล่อง พูดธรรมได้คล่อง เพราะจะตะกุกตะกัก <laughs> มันจะขัดขัดข้องข้องมันจะไม่ลื่นไหลมันจะไม่ลื่นไหล ฉะนั้น คนเราน่ะทุกคนน่ะ มีธาตุของพุทธะ มีธาตุของผู้รู้ มีธาตุของผู้ตื่นผู้เบิกบานอยู่ทุกคน แต่ว่า จะค้นเจอหรือไม่ คำถามคือจะค้นเจอหรือไม่ แค่นั้นเอง ถ้าหากค้น ทุกคนจะค้นเจอทั้งนั้น เพราะ มันมีเหมือนกัน มีอะไรมีธาตุสี่ดินน้ำลมไฟมีธาตุสี่ดินน้ำไฟลม วันนี้ก็ได้ยินอาจารย์เบียร์ พูดเรื่อง ธาตุสี่ดินน้ำ โดยมากเราจะมักจะพูดว่าธาตุสี่คือดินน้ำลมไฟ ดินน้ำลมไฟ แต่ อาจารย์เบียร์ไปศึกษาเขาศึกษา เห็นเขาบอกว่าพระพุทธเจ้าตรัสว่า ธาตุสี่มีดินน้ำ ไฟลม คือดินเกิดก่อนเขาบอกดินเกิดก่อน ดินก็เกิดเป็นก้อนเนื้อพวกอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวเป็นดิน ดินน้ำน้ำก็คือเลือด เนี่ย น้ำ ทีนี้ไฟนี่คือธาตุไฟที่เผาผลาญ ให้ร่างกายอบอุ่น ธาตุไฟ แล้วก็ธาตุลมสุดท้าย ธาตุลมสุดท้าย เพิ่งได้ยินวันนี้ ได้ยินสดๆร้อนๆวันนี้ <laughs> แต่ก่อนก็มีแต่เราจะพูดว่าดินน้ำลมไฟ แต่ ดันเบียร์เขา ไปศึกษาเขาไปเปิดเห็นตรงไหนก็ไม่รู้ เขาบอกพระพุทธเจ้าตรัสว่า ดินน้ำไฟลม ตรงกันข้าม กลับกันนิดหน่อยกลับกันไฟกับลมลมกับไฟไฟกับลมลมกับไฟนี่แหละ <laughs> กลับกันตรงนี้ กลับกันตรงนี้ มีพระ ที่ท่านออกมา เป็นถึงมหาเก้าประโยคเนี่ยมหาปรริญญาเก้าประโยคแพรรี่เขาก็เป็นมหาปรริญญาเก้าประโยค เขาก็ศึกษาธรรมะไม่ใช่น้อยเหมือนกัน แต่เขาอาจจะเป็นรุ่น ไม่ใช่รุ่นหรอกก็ พอไล่เลี่ยกันมหาวัฒนาเนี่ยมหาวัฒนากับ แพรรี่ไพวันเนี่ย ก็พอแต่รุ่นกันเนี่ยแต่ มหาวัฒนานี่อาจจะก่อน แพรรี่ไพวัน นะ แกไปได้ตรงไหนไปศึกษาตรงไหนคำว่าทุจริต วาจาทุจริต ทุจริตเอาของนะไม่ใช่เหรอ อันนี้พูดมันเป็นเพียงแต่ว่าปิสุณวาจา คือ พูดไม่ไพเราะ แค่นั้นน่ะเป็นการพูดกระโชกโฮกฮาก คำว่า วาจาทุจริตเนี่ยมันต้องทุจริตคำว่าทุจริตมันต้องทุจริตเอาสิ่งเอาของเขาไม่ใช่เหรอ โกหกหลอกลวง ไปนู่นเหรอ มันถึงจะเป็นวาจาทุจริต เพียงแต่ว่าแกพูดกระโชกโฮกฮากเสียงดังไปหน่อย เสียงดังไปหน่อย เขาเรียกว่า สันดานของคนมันแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะ จะให้ หลวงพ่อสิ้นคิด มาพูด เหมือนกับอาตมา อาตมาจะไปพูดเหมือนหลวงพ่อสิ้นคิด มันก็ไม่ได้ หรือมหาวัฒนาจะมาพูดเหมือนอย่างอาตมาพูดนี่ มันก็คงพูดไม่ได้ แต่อาตมาไปพูดอย่างมหาวัฒนาพูดก็คงพูดไม่ได้ เพราะมันเป็น สันดานของแต่ละบุคคล เหมือนกับสมัยก่อนใคร พระสารีบุตร กระโดดยังยองยอง <laughs> กระโดดข้ามน้ำก็มีคนไปกล่าวตู่ท่านกล่าวว่าท่าน ว่าไม่สำรวม พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสว่าใช่ เขาเคยเป็นลิงมาก่อน นะ คือสันดานของคนเรามันต้องเป็นอะไรสักอย่างมาก่อน เป็นอะไรสักอย่างมาก่อนมันถึงได้มาเป็นแบบนี้ ดังตัว อาตมาเองเนี่ย เป็นคนเสียงดัง พูดกระโชกโฮกฮากนะ นี่มาพูดออกนี่เฉยๆนะเนี่ยแต่ว่าต่อไปก็ไม่แน่ ต่อไปก็ไม่แน่ แล้วการพูดแต่ละคนเนี่ย โอ้ย คนก็พูดคุณโยม <laughs> ยิ้มยิ้ม คุณโยมจ้าคุณโยมจ๋า มันไม่ได้ บางคนมันไม่ได้นะอาตมา มันพูดแล้วไม่รู้จักฟัง มันต้องไปถึงขนาดนั้น พูดอะไรไม่ฟังเลยไอ้มันก็แปลกอยู่นะมันก็แปลก แล้วเรา นั่นของอยู่ตัวนั้นเราชี้ไปตรงนั้นนั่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 นแต่มันไปนู่นนี่ทีนี้มันไม่ไปนั่นมันไปนู่น <laughs> อะไรทำนองนี้ มันก็มี แล้วก็มีเยอะด้วย แล้วก็มีเยอะด้วย นะ คนเราเนี่ย แต่ให้มันเหมือนกันเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกมันดีแล้วที่ไม่เหมือนกันนะเพราะว่า บารมีของแต่ละบุคคลโอ้โหมาอยู่ที่นี่ คุณโยมเอ้ยมาอยู่ตั้งแต่ปี2544อยู่วัดพระธาตุแก้งกอยเนี่ยตั้งแต่ปี2544วันที่14กรกฎาคม2544นี่ก็2567นับดูเอาบวกลบคูณหารว่า กี่ปีมาอยู่ที่นี่ ตั้งแต่ ศาลาเป็นเสาอยู่ <laughs> มีแต่เสาโดเดอยู่มีแต่หญ้ารกทึบ เต็ม ยังไม่มี อะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ก็ทนอยู่ได้ อยู่ให้มันได้ อยู่ในที่ลำบาก อยู่ในที่ลำบากให้มันได้ ถ้าไม่เห็นความลำบากนี่จะไม่รู้จักว่า มันทุกข์มันทรมานพอสมควรนะ แต่ก็อยู่ได้ ก็อยู่ได้ อ้าวพอสมควร10 กว่านาทีแล้ว นะ10 กว่านาที11 นาที เพราะถ้ามากไปเนี่ยคนมันจะไม่ค่อย ฟังไม่ถึงตอนท้ายหรอก ไม่ถึงตอนท้าย <laughs> โดยมากจะจบแต่รีบหนีก่อนอ่ะ12แล้ว ขอให้ญาติโยมผู้ที่ท่านที่ติดตามก็ติดตามหน่อยติดตามหน่อยแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย